สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมวิถีไทบ้าน
ทึ่ม
วันนี้ จ๊ะเอ๋ใคร
บอนฉันยังไม่อาบน้ำ
ยังไม่อาบน้ำนี่อะไรเขาเรียกว่าเรียลลิตี้
ไม่เอา
ทำอะไรอยู่
พี่จะซูม
ไม่ซูมพี่จะซูมดอกแคดอกแคมันน่ามองกว่าเยอะ
เออ
เออ
เก็บดอกแคอยู่ไง
เดี๋ยวพี่ยึดให้ นี่
แม่มันดีใจขวัญมันเป็นน้ำฝน
เออนี่เออนี่กลางสวยเลยนี่ นี่เห็นไหม
ไหน
เอ้า พี่หยิบผิด นี่กำลังสวยเลย ข้างบนด้วยมันกำลังเดี๋ยวมันบานทิ้ง เชบ
เออ
อันนี้ด้วย โอเคทางโน้น ดอกแคริมรั้ว มีหลายต้นมีอยู่4ต้นอ่ะมัน
พี่มาฉี่แถวนี้หรือเปล่าพี่
บ้าพี่จะมาฉี่ไว้ทำไมมันไม่ได้มาจากฉี่เมล็ดเนี่ย มันเคยมีต้นของมันอยู่ตรงนี้แหละแต่ตัดทิ้งแล้ว แล้วมันก็ มีเม็ดตกอยู่แถวนี้นะมั้ง
เขาบอกว่าเปลือกมันอ่ะเนี่ย เปลือกดอกแคอะ
อ่ะ
รักษาแก้ท้องอืดแก้ปวดท้องได้ด้วยนะ
ไหนเปลือกของต้นดอกแคนี่นะต้นแคนี่นะ
ใช่เอาแบบ
รักษาอะไรนะ
แก้ท้องอืดแก้ปวดท้องได้ด้วย
เหรอ
มันเป็นสมุนไพร
อันนี้ไม่รู้
ดู Google ดูดิ ไม่ได้
นี่ต้นนี้ ต้นนี้ต้นนี้ต้นนี้ นี่ โอเคเดี๋ยวต้นหน้าบ้าน
ฝนมันรินนะเนี่ย
ใช่น่าจะเรียนทั้งวันอ่ะคิดดูแล้ว
เนี่ยใบตองที่มันม้วนเนี่ยมันจะมีหนอนข้างใน
เออเอามาดูดิ
มันชอบจับแล้วไปแกล้งเพื่อนสนุกเลย
นี่ไงเนี่ยทุกคนมันจะเป็นหนอนอยู่ข้างในเดี๋ยวลองดูว่าหนอนจริงไหม มันก็เอาไปกินได้นะ เอาไปกินได้นะ
มันปล่อยมันเป็นผีเสื้อเลยเหรอ
เออมันจะเป็นผีเสื้อแหละถ้ามันแก่ไป เดี๋ยว นี่ก็ลุ้น นี่ไง มันเป็นดักแด้แล้ว มันเป็นดักแด้แล้ว เอ๊ะ
ฉันต้อง
กลัวไหม
ปล่อยมันไป
เดี๋ยวพี่ไป
ตอนในเด็กอะเคยกลัว
ตอนนี้ไม่กลัวแล้ว
มีคนสอนมันจะกลัวทำไม
มันอยู่ตรงนี้ เยอะปะโอ้ได้เยอะตัว เก็บถั่วพูล่ะ
ถั่วพูไม่มีหรอก
เอาไปดูยัง
หมดแล้ว
นี่
ไม่มีพริกสีแดงเลย
พริกสีเขียวขอให้เผ็ดก็พอ ต้นนู้นใช่ไหมเก็บตรงนู้นใช่ไหม
ใช่
ดีแล้ว สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่ะโอเคตัวพอดีตอนนี้น้องขวัญวุ่นๆอยู่นะเพราะว่าต้องเตรียมทำอะไรนะเมนูอะไร
ทำกระเทียมไงคะ
เตรียม โอ้สะเทือนไปทั้งบ้านเลยเนี่ยทำกระเทียมทีนึงดอกแครอยู่นี่ล้างแล้ว ดอกแครแล้วก็กะเพราพริกเตรียมพร้อมนะครับเตาปิกนิกกระทะเตรียมพร้อม แต่ตอนนี้นางเตรียมเครื่องก่อนเดี๋ยว พอดีน้องขวัญอยากไปกินน้ำใช่ไหม
อือฮึ
เดี๋ยวพี่ไปซื้อให้เดี๋ยวพี่จะกลับมาตอนที่เสร็จเลย
เสร็จแล้ว
เสร็จอะไร
เสร็จเลย
เดี๋ยวพี่ต้องไปที่งานด้วยเนาะ
เดียว เอาพี่
เดี๋ยวพี่ที่มาเนี่ย
ไม่นอนต่ออ่ะ
เอาน้ำมาให้ก่อน
เออ มันเสร็จแล้วจริง
พี่ไป กลับเอามากินก่อน
ไกลเหรอมันไกลเหรอ
นี่กลางหมู่บ้านเดี๋ยวพี่ไปเดี๋ยวพี่รีบๆมานะคะ เดี๋ยวผม ไปซื้อน้ำให้น้องขวัญแล้วก็ไปพอดีมีงานนะครับที่ต้องไปดูนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันเดี๋ยวมาดูว่าน้องขวัญจะทำออกมาหน้าตาเป็นยังไงนะครับมาลุ้นกัน
อ้าวนี่ไงพริกยังไม่หมด ฉันนึกว่าพริกหมดแล้ว
โอ้โหพอแล้วเบอร์
ไม่ได้
เอางี้ถ้าว่าอยากกินใช่ไหมตอนกินกับข้าวแล้วกินเหมือนกินกับไส้กรอกอ่ะ แบบนั้นอ่ะ
พี่มีหนอนด้วยพี่
นี่แหละเขาเรียกว่าปลอดสารอุ้ยไปเทใส่นั้นทำไม
เอาทำงาน
ผักกาดนั่นน่ะ
ไม่ใช่ผัดไปกับหนอนบ่
ไม่เป็นไรนั่นน่ะโปรตีน
ไม่เคยมันดูจืดมากเลย
โอ้ยเบอร์ แค่นี้ก็น่ากินแล้ว ดูเด็กกะเพราอย่างเยอะ <laughs> คือเด็ดตรงนี้เกือบหมดเลยใช่ไหมเนี่ย
อ่า
<laughs> โอ้ยหอมอ่ะ
ตรงนู้นอะ
ข้างใน
ตรงกระท่อมนะ
กระท่อมเหรอ ได้
โอ้
โอ้ย
เยอะว่ะ
หมูหมดเลยใช่ไหมเนี่ย
อืม
ทีนี้ ไม่รู้ครับเบอร์จะอิ่มหรือเปล่า
เอาหม้อนั้นพี่ไม่ได้เอาไปเหรอ
ไม่เอาไป
อ๋อ
ก็เติมมันนั้นก็ได้
ไม่ใช่นึกว่าเอาไปให้หมาไง ไอ้ตัวนี้ของหนูก็หั่นดีเลย
เมนูอะไรนะ เมนูอะไรนะ ดอกแคร ทอดน้ำปลาหรือว่า
ทอดน้ำปลา
ผัดน้ำปลา ว่า อืม
ขม
ไม่ถูก ถ้าเป็นแบบ ยังไม่บานเดี๋ยวลองดูว่ามันขมเหมือนกันไหม บางทีมันขมเพราะไอ้พวกที่มันบานอ่ะ มันมีไอ้นั่นมีดอก จริงด้วย ถ้าตัวไหนที่มันบานแล้วอ่ะมันจะขม
รอ
วันนี้บานแล้ว เอาแบบที่เป็นพุ่มๆ ไม่เอากับรสป่ะ อืม จริงเหรอ มันจะเผ็ดนะเบ้อ
ไม่เผ็ดเลย ก็กินทางนี้ดิจะได้ไปโดนพริกเธอ
ก็ได้
พี่ งั้นพี่ถางออกไหมอ่ะ
พี่จะทำแปลงใหม่ แต่ก่อนพริกตรงนี้เผ็ดมาก
ไม่มากหรอก
ไม่สำหรับพี่นะ ดูดิ ใครจะกินได้ไม่ได้นะ เดี๋ยวท้องเสีย
ถางพริกออกหมดเลย
เดี๋ยวปลูกให้ใหม่ ปลูกเป็นไร่
ไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้ปลูกพอกินไม่ต้องซื้อเขา
อันนี้ก็ไม่ต้องซื้อเนี่ยพอมีอยู่
หมดแล้วพี่ไปดูดิไม่เหลือสักเม็ดไม่เหลือสักอะไรเลย
โอ้โห ไอ้กระดับกระดับนี่ก็ยังเอามาอีกเหรอ
หมด หมดทุกอัน
ข้างอีก เอา5 บาท
อันนี้พี่ไปเปิดงานแต่ง
งานบวช
งานบวช
ร้านก็อยู่ใกล้ๆ กวางตุ้งฮงเต้น่าจะไม่ได้กิน
ทำไม
หนอนเจาะ เต็มเลยตายหมดเลย
อ่ะ
เมื่อปีที่แล้วอ่ะสวยไม่มีหนอน ต้องหาอะไร กำจัดออก
ทำไมตอนนั้นพี่ปลูกได้อ่ะ
ไม่โดนแมลงไม่โดนหนอน
เออนั่นแหละพี่ใช้อะไรกัน
ไม่ได้ใช้ มันเป็นช่วงที่แมลงพวกเพลี้ยอะไรลง บางทีก็โชคดีไปที่มันไม่ลง
หรอ
แต่ครั้งนี้เนี่ย